สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับ DoxKob นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับสำหรับ AFC Champions League The Series นะครับนะวันนี้ก็จะเป็นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ วันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจะไปเยือนวิสเซลโกเบนะครับ ซึ่งผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปกันได้เลยครับ นำพาทุกท่านมาชมเกมการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอล AFC Champions League นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับนะวันนี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ตัวแทนจากประเทศไทยนะครับวันนี้มาเยือนไกลถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับ เจอกับยอดสโมสรอย่างวิสเซลโกเบ ซึ่งตอนนี้ครับสถานการณ์ของกลุ่ม G นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ตอนนี้ลอยลำเข้ารอบน็อกเอาท์ไปที่เรียบร้อยนะครับ นัดนี้ก็เป็นนัดสุดท้ายนะครับที่จะทำการแข่งขันของรอบแบ่งกลุ่มนะครับนะซึ่งเกมนี้ มีความหมายกับเจ้าบ้านนะครับอย่างวิสเซลโกเบนะครับนะตอนนี้ยังยึดอันดับที่ 2 ของกลุ่มเอาไว้ได้นะครับ นะซึ่งก็ต้องลุ้นผลการแข่งขันของอีกนัดระหว่างเอาไอนะครับกับซันตงลู่หนึ่งนะครับ นะว่าจะ ใครจะสามารถคว้าชัยไปได้นะครับซึ่งนัดนี้ครับถ้า วิสเซลโกเบพ่ายแพ้ไปนะครับนะก็อาจจะทำให้ตกรอบได้นะครับนะถ้าเกิดว่าเอาไอชนะซันตงลู่หนึ่งนะครับ นะนี่ก็เป็นการจัดทีมของวิสเซลโกเบเจ้าบ้านนะครับ
Exceptional close control and not a single
นี่ก็เป็น
ball is
รายชื่อของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
control the pace and
ยังคงยึดผู้เล่นชุดหลักเหมือนเช่นเคยนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเช่นเคยนะครับ
can make a good team.
สุพนัทเหมือนตาริคาโดโบเอโนครับแล้วก็กัวเอต้านะครับ
Fans feel much the same way.
วันนี้เจ้าบ้านครับวิสเซลโกเบอยู่ใน เสื้อสีเลือดหมูลายคาดขวางนะครับกางเกงสีดำนะครับ จะได้เขี่ยลูกเปิดเกมก่อนครับในครึ่งแรกครับ เริ่มเกมแล้วครับวิสเซลโกเบ ส่วนบุรีรัมย์นะครับวันนี้อยู่ในเสื้อและกางเกงสีขาวนะครับ นัดนี้ก็ เรียกได้ว่าแม้จะไม่มีผลต่อบุรีรัมย์นะครับนะแต่ว่าวิสเซลโกเบนี่เขาเน้นแน่นอนนะครับ
Crossed the line, and it's a throw.
นะใครจะได้ผ่านเข้ารอบตามบุรีรัมย์ไปนะครับอยู่ที่ผลการแข่งขันนัดนี้นะครับ เอาละครับแล้วบุรีรัมย์ตัดเกมได้ครับ จักรพันธ์ แม่จะไหลลูกนี้ให้กับกองหน้าตัวเก่งอย่างริคาโดโบเอโนครับ ยามากุชิ ให้กับยาสุอิเอาละครับจักรพันธ์ตักได้ครับ จักรพันธ์แทงมาจังหวะนี้ให้กับริคาโดโบเอโนเจอหลุม2ครับ แม่กองหลังของวิสเซลโกเบนี่ใช้ผู้เล่นของยุโรป ทั้งสองคนเลยนะครับทั้งแฟร์มาเล่นแล้วก็ดังเลอร์นะครับ ออกมาให้กับยาสุอิ อีเนสตาโพโดสกี้ เอาโดเจอทำฟาวครับจังหวะนี้โพโดสกี้ครับ
Referee has resisted the
พันษาเห็มวิบูลย์นะครับเข้าไปปั๊มจังหวะนี้ ผู้ตัดสินก็เรียกมาเตือนครับ ต่างฝ่ายต่างจ้องกันที่บอลเลยนะครับดูครับ แต่ว่า จังหวะนี้มันดูเจตนาว่าเหมือนจะไปย่ำที่เท้าของโพโดสกี้นะครับ เป็นลูกฟรีคิกของวิสเซลโกเบครับ อิเนสตา ชิปมาจังหวะนี้ ทานากะไหลคืนมาให้กับอิเนสตา อิเนสตาเปิดมาจังหวะนี้เจอดักเอาไว้แล้วครับ จักรพันธ์
Defending, albeit to an unexpected source.
เข้ามาปั๊มจังหวะนี้เอาไว้ได้สวยครับจักรพันธ์
Well, they say that
จะจ่ายขึ้นหน้าแต่ว่าโพโดสกี้ครับโอ้มีโอกาสได้ทักทายก่อนเลยครับวิสเซอร์โกเบ โพโดสกี้บรรจงปั่นลูกนี้ครับแต่ว่ายังไม่ดีพอครับ ตูเยส ให้กับจองใจยอง โอ้วันนี้ถอยมาช่วยเกมรับต่ำเลยครับ จักรพันธ์ครับ ไหลมาจังหวะนี้ให้กับกรกฎเอาละครับสุพนัทเหมือนตาครับ
Sides seem happy with
พยายามจะจิ้มหนีแต่ว่าเจอดักทางเอาไว้แล้วครับ
to
โพโดสกี้ทำชิ่งกันกับโอกาวะ โอกาวะไหลมาจังหวะนี้เอาละครับต้องระวังครับ บุรีรัมย์แล้วโพโดสกี้ครับโอ้ได้ใส่เต็มข้อจังหวะนี้ นฤบดินทร์ จักรพันธ์ โอ้เกมยังตั้งหลักไม่ได้ครับบุรีรัมย์ สุภโชคครับ ไหลมาจังหวะนี้ก็เจอดักเอาไว้อีกครับ
Lack of accuracy.
โอ้เขาเน้นกันหน้าดูครับวิสเซอร์โกเบนัดนี้ จองแจยองเอาละครับค่อยๆแกะ pressing กันออกมาตอกส้นจังหวะนี้สวยครับ ไหลมาจังหวะนี้เอาละครับสุพนัทเหมือนตา
An attempt on target.
สุพนัททำชิงกันกับโบเอโนแล้วสุดท้ายครับ กูเอต้ายิงลูกนี้ แม่มีจังหวะสวนสวยๆเหมือนกันครับบุรีรัมย์ อิกุระชกลูกนี้ออกมาได้ ดังเลยครับ เจอผู้เล่นบุรีรัมย์เข้าไป pressing เหมือนกันครับเอาละครับแล้วปั๊มแย่งได้ริคาโด บูเอโน่แม่เป็นจอมฉกบอลอยู่แล้วครับ นัดที่แล้วก็เพิ่งซัดแฮตทริกไปนะครับฐานากาครับจังหวะนี้ชิปมาลูกนี้ต้องระวังครับ แล้วน่าจะเป็นจังหวะล้ำหน้าครับ ล้ำหน้าจริงด้วยนะครับ ฐานากาครับพยายามเล่นลูกชิปมาจังหวะนี้ครับแต่ว่าเจอดักล้ำหน้าเอาไว้แล้วครับ ศิวลักษ์เปิดยาวมาจังหวะนี้ จะให้กับบูเอโน่ครับ สุพนัทเหมือนตาลองใส่จังหวะนี้เอาแล้วชนเสาครับ โอ้จังหวะเกือบได้ประตูของบุรีรัมย์ครับ สุพนัทเหมือนตายแล้วครับ แม่ลูกเหมือนจะไม่มีอะไรครับ ยิงแต่ว่าไปชนเสานะครับ โอ้เกือบขึ้นนำแบบเซอร์ไพรส์ครับ กรกฎครับ ให้กับสุพนัทโอ้จะโยกหลอกแต่ว่าเจอสกัดล้มไปผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ ให้เป็นลูกได้เปรียบของวิสเซอร์โกเบ เปิดยาวมาจังหวะนี้จะให้โพโดสกี้ สุพนัทเหมือนตาเก็บได้ครับเอาละครับจักรพันธ์คืนมาจังหวะนี้กเวต้าโอ้จะ ยิงเดี๋ยวว่าจับบอลยาวไปครับ อิกุระก็เข้ามาดักทางเอาไว้ลูกนี้ครับไม่มีอะไรครับขว้างเร็วมาทันทีทานากะ ยามากุชิ
Corner of his opposite number.
แล้วเป็นจังหวะฟาวล์ครับ
Be pulled back for that one.
โอ้จองใจยองครับโดนเรียกไปเตือนครับ
Lenient here.
ต้องดูว่าจะได้ใบเหลืองหรือเปล่านะครับ ผู้ตัดสินเรียกไปเตือนครับแต่ว่าไม่ได้แจก ใบเหลืองแต่อย่างใดนะครับดูครับ อู่จังหวะเข้าปะทะแล้ว ล้มกันทั้งคู่นะครับ ฟรีคิกค่อนข้างไกลครับอินเนสตาเปิดขวางสนามมาครับให้กับอุมาริ โอกาวะ ยาสุอิเจอดักเอาไว้แล้วครับเอาละครับจักรพันธ์เปิดมาจังหวะนี้ไม่ดีพอครับ แล้ว
Brushed off the ball there.
ขยันครับสุภโชคสารชาติคืนมาจังหวะนี้ให้กับริคาโดบูเอโน
Sure he'll go again.
รอเพื่อนเติมครับเอาละครับสุภโชคสารชาติครับเอาละครับสุภโชค
Making the
เครื่องติดแล้วครับแต่ว่า
by going
แม่มันเจอ
took on way too many there.
เหลี่ยมเขาดีกว่านะครับ
A little bit more and make a better decision.
ฮูรุฮาชิ ได้บอลทางฝั่งซ้ายครับ
Gets it back.
เจอกวยต้าดักเอาไว้แล้ว
Promising run he's making on the right.
กวย ต้า ลากมาเองครับผาทัวครับกวยต้าเอาละครับ กวยต้าไหลมาจังหวะนี้บูเอโน่ลองใส่จังหวะนี้หลุดกรอบออกไปครับ
Oh, that is rather wayward. Quick thinking and quick control, Peter.
โอ้ทำสวยครับกวยต้าครับจังหวะนี้ครับพาทัวร์ครับ ดึงผู้เล่นมา 3-4 คนครับแล้วสุดท้ายครับเป็นบูเอโน่ครับ ยิงหลุดกรอบออกไปเองนะครับ โอ้วันนี้กวยต้าครับดูครับสถิติขึ้นมาครับ นะเป็นผู้เล่นของบุรีรัมย์ที่เลี้ยงบอลมากสุดนะครับ คืนมาที่แฟร์มาเล่นครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแรกครับยัง 0-0 กันอยู่ครับวิสเซลโกเบกับบุรีรัมย์ แล้วจังหวะนี้ครับกวยต้าไหลมาลูกนี้ให้กับบูเอโน่ล็อกจังหวะนี้สวยครับบูเอโน่ลองใส่จังหวะนี้ สุพนัทเหมือนตาเอาบอลลงดีครับจังหวะนี้ต้องดูว่า จะทำกันยังไงต่อไปครับ จักรพันธ์ออกมาทางฝั่งซ้ายแล้วล้ำหน้าครับ โอ้เจอดักเอาไว้แล้วครับเสียของครับดูครับล้ำถึง2คนครับ โอ้ผู้เล่นวิสเซอร์โกเบวันนี้ แก้เกมลุกของบุรีรัมย์นะครับด้วยการดักออฟไซด์ครับ อุมาริครับ ไหลลูกนี้ให้กับโอกาวะ อุมาริยังคลองบอลครับแม่แล้วเกือบเจอฉกเหมือนกันครับ ต้องระวังนะครับริคาโดโบเอโน่นี่นัดที่แล้วนี่ฉกบอลยิงไปแล้วนะครับ จะจ่ายมาจังหวะนี้พรรษาเข้าไปสกัดลูกนี้
Ball, that's a foul.
เป็นลูกฟาวของบุรีรัมย์ครับวิสเซลโกเบครับ จะทำการเปิดลูกนี้โดยอันเดรสอิเนสตาครับ อิเนสตาเปิดมาลูกนี้ บอลอยู่ที่อุกาวะ จ่ายมาลูกนี้เอาต้องระวังครับ ตุเย็ดครับ คืนมาลูกนี้ เอาละครับริคาโดโบเอโน ทางซ้ายโล่งแล้วครับสุพนัทเหมือนตา
Well played, he saw
เอาละครับสุพนัทดักได้เอาโอ้ยแต่ว่า
free kick.
แย่งได้แต่ว่าผู้ตัดสินมองว่าเป็นลูกฟาวล์นะครับ แค่นึกว่าจะฉกบอลไปได้นะครับดูครับสุพนัทครับ จังหวะก็ไม่น่ามีอะไรนะครับแต่ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์นะครับ แม้ถ้าลูกนี้ไม่ฟาวล์นี่ก็ มีลุ้นมีเหลือเหมือนกันครับลูกเมื่อกี้ โอกาวะเอาละครับ
Too strong for his opponent.
โดนดักแล้วครับสุพนัทครับ วันนี้ดักบอลได้ค่อนข้างดีครับ
Appreciated by the crowd.
คืนมาจังหวะนี้
Commitment like that, because he could easily ignore that and just
สุภโชคครับวันนี้ลงต่ำมาช่วย ไล่บอลนะครับ
but instead, looks as if he relishes the chance
คืนมาจังหวะนี้ครับริคาโดโบเอโน
for his team here.
คืนมาที่สุพนัท เจอดักเอาไว้แล้วครับยาสุอิ ให้กับโพโดสกี้
Here.
โพโดสกี้เจอปั๊มแย่งจังหวะนี้
Really got caught in a trap there.
คืนมาสุภโชคสารชาติออกมาทางฝั่งขวาครับ ไหลมาจังหวะนี้เอาแล้วครับสุพนัท คืนมาแล้วสุภโชคยิงลูกนี้แม่เจออีกุระเซฟเอาไว้ได้ครับ
Save from the keeper.
ครึ่งแรกกำลังจะหมดลงครับต้องอยู่ที่ผู้ตัดสินครับ แล้วจบครึ่งแรกครับวิสเซลโกเบครับ ยังเสมอ0-0ครับกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ กลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับถอดผู้เล่น2คนออกนะครับ ถอดเกวต้า ออกนะครับนะแล้วก็ส่งวัชรากรลงมานะครับ
Quality with the finishing has left us hoping that someone
เป็นการพักตัวผู้เล่นสำคัญสำคัญเอาไว้นะครับและอีกคนครับสุพนัทเหมือนตาครับถูกถอดออกไปแล้วนะครับ แล้วส่งสุภชัยใจเด็ดลงมาครับ ต้องดูว่าจะ มีประตูเกิดขึ้นหรือไม่นะครับในครึ่งหลังครับ นัดนี้บุรีรัมย์ก็ไม่ได้เน้นการทำประตูนะครับเนื่องจากผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับ บูเอโนยิง 1-0 ทันทีครับ โอ้เริ่มครึ่งหลังมาแล้วก็ไม่ปล่อยให้เสียเวลาครับริคาโดบูเอโนครับ ใส่สกอร์ให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกนำวิสเซอร์โกเบ1-0ครับในนาทีที่ 50 นะครับ
play on the counter, quick and decisive and
โอ้บอลเหมือนจะไม่มีอะไรครับ
stunning, stunning goal.
สุดท้ายครับเจอรอบค่านะครับ ดูครับจากครึ่งสนามครับบุรีรัมย์ครับ โอ้เล่นเคาะกันครับบอลจังหวะเดียวครับแล้วสุดท้ายครับ แม่เกือบเจอเซฟไว้เหมือนกันครับแต่ว่าผู้ตัดสินยัง ออกมาเคลียร์บอลไม่ดีนะครับดูครับ บอลจ่ายจังหวะเดียวครับของบุรีรัมย์ครับแล้วหลุดครับ แล้วเป็นริคาโด โบเอโน่ครับศูนย์หน้าคนเก่งนะครับ ยิงเกือบจะทุกนัดที่ทำการแข่งขัน AFC Champions League เลยนะครับ
A 1-0 lead established. Well, whatever the manager said in that dressing room at half-time,
อูมาริครับ
it's working three.
ออกมาให้กับแฟร์มาเล่น
Hoists it forward.
จังหวะนี้ครับฟูรูฮาชิได้บอลทางฝั่งซ้ายพลิ้วหนีมา ทานากะ โอ้พลิ้ว
Good use of his strength there.
หลบ ตูเย็ดไว้ครับแต่ว่าเจอ ดาบสองเข้าไปครับ
Very good battle there. Terrific.
พรรษาเหมวิบูลย์ วัชรากรครับนี่ก็เป็น playmaker อีกคนครับเพิ่งลงมาใหม่ครับสุภโชคสารชาติครับเอาละครับสุภโชคครับเครื่องติดแล้วครับสุภโชค
Run, and he's had to
สุภโชคลองใส่ด้วยซ้ายลูกนี้ ยังติดกองหลังของวิสเซอร์โกเบ ฟูรูฮาชิคืนมาก่อนครับที่แฟร์มาเล่น ดังเลอร์ อูมาริ ไหลมาจังหวะนี้ครับให้กับยาสุอิ
About in that
ตั้งกันใหม่ครับที่ดังเลอร์
has a greater chance
เปิดยาวออกมาจังหวะนี้ครับกรกฎดักเอาไว้แล้ว
platform now.
สุภโชคสารชาติครับเบิ้ลให้กับกรกฎเอาละครับบุรีรัมย์ ขึ้นมาจังหวะนี้ครับต้องดูว่าจะเปิดแม่นหรือไม่ครับเปิดมาลูกนี้แล้วยิงลูกนี้ 2-0 ครับริคาโด บูเอโน โอ้คนเปิดก็เปิดได้แม่นเหลือเกินครับคนยิงก็ยิงเฉียบคมครับ ริคาโด บูเอโนครับ มีลุ้นแฮตทริกอีกแล้วครับในนัดนี้
Are really pouncing on any stray passes
นาทีที่ 58 ครับดูครับ
seconds from interception.
โอ้บอลจังหวะ open play แล้วครับ กรกฎครับ ได้ cross ทางฝั่งซ้ายเข้ามาครับแล้วเป็นบูเอโน่ครับยิงแบบไม่ต้องจับครับ แค่ยิงไปกลางประตูนะครับแต่เหมือนลูกมันจะกระดอนนิดนึงนะครับ ดูครับกรกฎครับเปิดมาจังหวะนี้ครับ บอลมันตกพื้นนิดนึงนะครับแล้วใส่เร็วทันทีครับ กระดอนแล้วเสยคานเข้าไปครับ โอ้เรียกได้ว่า คนเปิดก็เปิดได้ดีนะครับคนยิงก็ยิงเฉียบคมนะครับ
On the touchline.
เอาละครับแล้วอยู่ไม่ได้ครับเปลี่ยนแล้วครับ เอาซูเปอร์สตาร์อีกคนลงมาครับดาวิดบิยาครับลงมาแทนทานากะนะครับ เจ้าตัวนี่ออกอาการหัวเสียเลยนะครับ
Themselves a two-goal cushion.
โอ้บุรีรัมย์ครับพอแก้เกมในครึ่งหลังมาแล้วก็ นำห่างเป็น2ลูกแล้วครับ ดังเลอร์ จังหวะนี้เปิดมาเอาแล้วครับเข้าทางวัชรากรครับ ออกมาให้กับริคาโด โบเอโน มีลุ้นแฮตทริกแล้วครับนัดนี้ เพิ่งแฮตทริกไป แมตช์ที่ผ่านมานะครับที่เจอกับซันตงลู่หนึ่งนะครับ
Hit a quick fire double.
ต้องดูว่านัดนี้จะ เอาบอลกลับบ้านได้อีกหรือไม่นะครับ อีเนสตาครับเปิดมาจังหวะนี้ บอลมาเข้ามือของศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ แล้วขว้างสั้นๆมาให้กับตูเยสนฤบดินทร์ เอ้าจ่ายเกือบไปเหมือนกันครับ ดีที่ยังมีจองใจยองมาซ้อนเอาแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ
Put paid to that.
ริคาโด โบเอโนให้กับวัชรากร สุภชัยชิปมาจังหวะนี้จะให้สุภโชคสารชาติครับสุภโชค มีความขยันนะครับทุ่มเทเต็มร้อยครับสุภโชคโอ้แล้ว อิเนสตาครับ จะ turn จังหวะนี้แต่ว่าสุภโชคสารชาติยิงลูกนี้หลุดเสาออกไปครับ
Good run, lovely
แม่จากจังหวะเสียบอลนะครับดูครับ
Was created because of
เนี่ยครับอิเนสตาครับ
lively movement, which
อาจจะทำซีดาน turn นะครับแล้วเจอสกัดไว้ครับแล้วสุภโชคครับยิงเร็วทันทีครับ หลุดเสาออกไปนิดเดียวครับ แต่จากเวลาที่เหลือนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับ
Goes looking.
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับนะก็ต้องมาลุ้นกันว่า หลังจากนัดเนี้ยนะครับในรอบน็อกเอาท์ครับจะไปเจอกับทีมจากประเทศไหนนะครับ
Iniesta. Ball's come loose and the
เอาแล้วจ่ายจังหวะนี้ครับบอลปั๊มขลุกคลิกกันอยู่ครับ อันนี้วิสเซอร์โกเบก็ต้องลุ้นผลการแข่งขันระหว่างเอาไอกับซันตงลู่หนึ่งเหมือนกันนะ ครับ
No doubt someone is being given special treatment here.
นะซึ่ง ถ้าซันตงลู่หนึ่ง
Well, there's certainly a coordinated attempt to shut him down, which is, I suppose, a natural response.
ทำได้แค่เสมอนะครับ นะก็จะทำให้ วิสเซอร์โกเบครับ นะได้ผ่านเข้ารอบไปนะครับ โอ้ทำชิกจังหวะนี้ครับติด กองหลังของวิสเซอร์โกเบครับ ดาวิดบิยา เจอลุม2แบบนี้ก็ไปไม่รอดนะครับ ไหลมาจังหวะนี้ให้กับสุภชัย ยังไม่มีโอกาสได้จบนะครับสุภชัย ให้กับโอกาวะ
And here's Podolski.
โพโดสกี้ โอ้พลิ้วหนีมาสวยครับเอาละครับต้องระวังครับแล้วดาวิดบิยายิงลูกนี้ 2-1 ครับ โอ้ต่อลมหายใจให้กับวิสเซอร์โกเบมาแล้วครับเอาละครับเกมเริ่มสนุกแล้วครับ
You've got to say the
นาทีที่ 73 ครับจากซูเปอร์สตาร์ของทีมครับดาวิดบิยาครับ
Find space and finish.
นี่เคยค้าแข้งให้กับสโมสรในสเปนมาดังๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบาเลนเซียแล้วก็ บาร์เซโลนานะครับ โอ้ได้หลุดเข้าไปดวลแบบนี้ครับ หมดปัญญาครับศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ ดูครับพลิกจังหวะนี้ครับโพโดสกี้ครับ จ่ายมาจังหวะนี้แล้วบิย่าครับ นะเป็น กองหน้าที่มีความเด็ดขาดนะครับใช้โอกาสไม่ค่อยเปลืองนะครับ เอาละครับไม่แน่เหมือนกันครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
To become a
เวลายังเหลืออีกเกือบ20นาทีนะครับ
They didn't get ahead of themselves and lose their discipline. This game plan could may well reward them with an equaliser.
จ่ายมาจังหวะนี้ จะคืนให้แต่ว่าเจอดักเอาไว้แล้ว ตอนนี้โมเมนตัมกลับมาที่ วิเซอร์โกเบนะครับ ริคาโด โบเอโน
He's kind of run he's making here.
พยายามจะตัดเข้าในครับแล้วออกมาลูกนี้ให้กับนฤบดินทร์เปิดมาลูกนี้แล้วโอ้ยิง วัชรากรครับสุดยอดครับจังหวะนี้แต่ว่าลูกไปชนคานครับดู
Be a chance to respond to the pressure, and he'll be desperate to get another.
ครับ โบเอโนครับออกมาทางขวาให้กับนฤบดินทร์ครับครอสมาเน้นๆครับแล้ววัชรากรครับ โอ้กระโดดจักรยานอากาศครับ ไอ้กองจับมาที่วัชรากรครับ โอ้เกือบทำให้บุรีรัมย์นี่หนีห่างออกไปเป็น 3-1 นะครับ เวลายังเหลือครับ อ้าวตอนนี้จองใจยองครับ ได้ตั้งป้อมแล้วใส่ลูกนี้ครับ เก็บตกจากการปั๊มบอลนะครับดูครับ
It was more possible than probable, and the outcome backed it up, Peter.
จ่ายมาไม่ดีนะครับ เนี่ยครับแล้วเป็นจองใจยองครับ ปั๊มเองแล้วก็ขอลองส่องเองครับ จังหวะมันเน่งๆแบบนี้ครับ
Now some movement on the bench,
แต่ว่าบอลมันไต่เท้าไปหน่อยครับ
see a change. The referee's seen the board and he's going to allow a double change to go ahead.
เอาละครับ บุรีรัมย์ ตีงูถ้าตีไม่ตายนี่อาจจะโดนงูฉกกลับคืนมานะครับ
Yamaguchi.
และจังหวะนี้ครับวิสเซอร์โกเบสวนกลับครับบอลอยู่ที่ฟูจิตานิ อุมาริเปิดยาวมาจังหวะนี้ ต้องระวังครับบุรีรัมย์เวลาที่เหลือนี่ต้องเล่นแบบมีสมาธินะครับ เราเคยพลาดท่าแพ้มาแล้วนะครับ นะออกไปเยือนเอาอายนะครับ นำครึ่งแรก2ลูกนะครับแต่ว่า มาเจอครึ่งหลังครับเขายิง3ดอกนะครับ เอาละครับจังหวะนี้ริคาโด บูเอโน
Caught him there, it's a free kick.
เป็นลูกฟาวครับ ต้องดูว่า บุรีรัมย์ได้ฟาวหรือเปล่านะครับสุภชัยครับโอ้จ่ายจังหวะนี้แล้วเจอเหมือนกับว่า เอาเท้าไปขวางไว้นะครับ เป็นฟรีคิกระยะที่เรียกได้ว่าพอมีลุ้นเหมือนกันครับกรกฎครับ กรกฎครับวิ่งมาใส่จังหวะนี้ครับ ลูกฉลับกำแพงครับแล้วเข้ามืออิกุระครับไม่มีปัญหาครับ ขว้างเร็วออกมาจังหวะนี้กรกฎ แหม่เกือบฉกได้ครับบอลอยู่ที่ยาสุอิ ทางฝั่งขวาครับคอยเลี้ยงมา ฟูจิตานิ โอ้มีความเร็วครับดูครับ โอ้ความเร็วนี่สกัดจักรพันธ์หลุดเลยครับ
Here's the chance to cross.
แต่จักรพันธ์ยังตามตื้อไม่เลิกเลยครับ
Be seen whether they
สุภโชคสารชาติ
a little bit of class to rescue the situation.
ไหลมาจังหวะนี้ เสียของไปแล้วครับ มันพลิกจ่ายนะครับนะทำให้ ความแม่นยำนี่อาจจะน้อยลงไปครับ
Out wide.
โอ้แล้วหลอกจังหวะนี้เรายังไงครับโอ้แล้ว2เท่าครับ โพโดสกี้ครับ โอ้เรียกได้ว่าเป็นตัวทีเด็ดของวิสเซอร์โกเบอย่างแท้จริงครับ โอ้วัชรากรครับ โอ้ออกแรงกระตุ้นเพื่อนเลยนะครับ
Well, as contact goes, that was
โพโดสกี้ครับ
to direct it exactly
แต่มายิงให้วิสเซอร์โกเบครับ
for the area.
ดูครับ
This fella has got place.
เปิดออกมาทางฝั่งขวาครับ น่าจะเป็นฟูจิตานิครับโยกหลอกแล้วเปิดด้วยซ้ายครับ แล้วโพโดสกี้ครับขึ้นโขกเน้นๆแบบนี้ไม่เหลือครับ เนี่ยครับฟูจิตานิครับ ล็อกขวาแล้วเปิดซ้ายครับแล้วมงโอ้ลูกมันลงพื้นพอดีครับ หมดสิทธิ์ครับที่ศิวรักษ์จะป้องกันจังหวะนี้เอาไว้ได้ครับ ถ้าสกอร์ออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วเอาไอ ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับ นะวิสเซลโกเบครับก็จะผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ตามบุรีรัมย์ไปนะครับ
Running out. They've got to quicken this up.
แต่ก็ไม่แน่ครับนะอย่าโดนลูกที่3เป็นอันขาดนะครับนะไม่งั้นนี่ยุ่งนะครับ บุรีรัมย์ เอาละครับยังไงครับจังหวะนี้นฤบดินทร์ครับ เข้ามาสกัดจังหวะนี้เอาไว้ได้แล้วทด3นาทีครับ โอ้วัชรากรครับวันนี้จ่ายบอลผิดพลาดเยอะนะครับ
Back as soon as they gave it away.
เจ้าตัวนี่ นะมี speed ที่ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับแล้วริคาโด โบเอโนครับจ่ายมาจังหวะนี้สุภชัยใจเด็ดครับเอาละครับน่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของบุรีรัมย์ครับ สุภชัยโยกหลอกเจอลุม2คนครับ สุภชัยวนแล้วเปิดมาจังหวะนี้ แล้วจบเกมไปเลยครับ วิสเซลโกเบครับ โอ้ตามตีเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับอย่างสุดมันครับ2-2นะครับ ต้องมาลุ้นผลการแข่งขันอีกคู่ครับว่า วิสเซลโกเบหรือว่าเอาไอนะครับน่าจะได้ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ตามบุรีรัมย์ไปนะครับ มาชมผลการแข่งขันในคู่อื่นกันบ้างนะครับเซี่ยงไฮ้เส้นหัวนะครับพลาดท่าแพ้ให้กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ1-3นะครับ เอาอาลีนะครับเอาชนะแดกูนะครับ3-0นะครับสารตรงลู่หนึ่งนะครับ โอ้ทำได้แค่เสมอกับเอาไอนะครับ2-2นะครับ แล้วสุดท้ายครับคาวาซากิฟอนทาเล่ครับชนะอุนซานฮุนไดนะครับ1-0ครับ ซึ่ง สรุปผลการแข่งขันในกลุ่ม G นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับได้ผ่านเข้ารอบเป็นที่1ของกลุ่มนะครับ นะแข่ง6นัดชนะ4เสมอ1แล้วก็แพ้1นะครับมี13แต้มนะครับส่วนวิสเซลโกเบครับนะกอดคอกับบุรีรัมย์เข้ารอบเป็นที่2นะครับ นะแข่ง6นัดครับชนะ2เสมอ3แพ้1นะครับมี9แต้มนะครับเฉือนเอาไอ ไป1แต้มเท่านั้นนะครับ ซึ่งการแข่งขันในรอบต่อไปครับก็จะเป็นรอบน็อกเอาท์นะครับรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับจะเป็นการแข่งขันแบบเหย้าและก็เยือนนะครับซึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจะไปเยือนอัลนาสนะครับ ต้องมาลุ้นมาเชียร์กันว่า นัด ต่อไปนะครับที่เป็นรอบน็อกเอาท์นะครับเราไปเยือนอัลนาสนี่จะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่นะครับ สำหรับนัดนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชม กันจนจบนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผม DoxKob ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในรอบน็อกเอาท์นัดต่อไปนะครับ สวัสดีครับ